ทักทาย morning ครับผมร้านช่างยาเปิดแล้วจ้า เมื่อวานนี้สรุปคลิปแอมไปแล้ว วันนี้ก็น่าจะถึงคิวตัวนี้นะครับ Simpson Series 2นะตัวนี้ ซีรีส์2เขาจะดูง่ายๆนะครับ ลักษณะของวงจรจะเป็นอย่างนี้ ครับจะมีห่วง อันนี้แกะออกมาแล้ว ด้านในเขาจะเป็นรังผึ้งนะ คล้ายๆรังผึ้งการวางอะไหล่เขาจะวางอยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าจะเปลี่ยนอะไหล่เนี่ยเราต้องแกะออกมาอย่างนี้ แกะออกมาลักษณะนี้นะครับ
ความดีของเรา
เขาจะวางอะไหล่ไว้แบบนี้ในเบ้านะครับ เวลาซ่อมแล้วก็จะรื้อออกมาอย่างนี้ เขาจะไม่เป็นแผ่นวงจรเหมือนซีรีส์3ขึ้นไปนะซีรีส์3ขึ้นไปนี่ซีรีส์3ซีรีส์4ขึ้นไปเขาจะเป็นแผ่นปริ้น แต่ตัวนี้จะเป็นแบบเดิมๆเลย นี่นะครับจะวางอะไรไว้แบบนี้ ส่วน ช่องใส่ถ่าน ย่านคูณ 10K เขาก็จะวาง ถ่านขนาด AA ไว้4ก้อน แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยช่องว่าง ก็จะเป็นถ่านขนาด นี้ นะครับ จะเป็นถ่านรุ่นดี นะครับขนาดดี ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งสำหรับ R คูณ1
ทักทายและสวัสดีค่ะเจ้
นะครับ R คูณ100สวยมากนะครับตัวนี้ อะไรยังอยู่ครบอยู่นะ ก็วัดค่าเพี้ยน ช็อตมาหลายจุดอยู่เดี๋ยวช่างยาจัดให้ครับตัวนี้ พอดีที่ช้าเพราะว่ารอ อะไหล่ในส่วนของ moving coil อยู่ เดี๋ยวจะดูให้นะครับว่า moving coil เนี่ย เราจะใช้อีกตัวหนึ่งแทนได้ไหม ตัวไหนจะนิ่งที่สุดนะครับ เดี๋ยวช่างยาจัดให้ครับผม หมันๆปังๆทุกท่านแต่เช้าจ้า